ขอให้คืนนี้นอนหลับฝันดีกันนะคะ Good night ค่ะ นอนหลับฝันดีฝันหวานนะคะ ขอให้คืนนี้พบกับสิ่งดีๆเข้ามานะคะ และได้ว่านอนหลับฝันดีฝันหวานนะคะ ฝันดีฝันหวานค่ะ แล้วก็ไปเจอกันในความฝันนะคะ ไปเจอกันในความฝันค่ะ แล้วเราก็จะโบยบินไปในความฝันด้วยกันนะคะ Good night ค่ะ ฝันดีค่ะ บ๊ายบายจ้า แล้วก็ฝันดีนะคะ ฝันดีเรื่องฝันหวานนะคะ แล้วดูฝันถึงกันด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไปเข้าฝันทุกคนเลยค่ะ บ๊ายบาย